มารู้จักพญาแร้งสัตว์ที่หายไปจากป่าไทยมานานกว่า30ปีกันดีกว่าครับ พญาแร้งนกล่าเหยื่อขนาดใหญ่ที่สุดในไทยแถมยังเป็นหนึ่งในแร้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยครับด้วยความยาวลำตัวประมาณ 100-120 เซนติเมตรเมื่อกางปีกเต็มที่เนี่ยจะใหญ่ถึง 250-295 เซนติเมตรครับน้ำหนักตัว 7-12 กิโลกรัมสมกับเป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในบรรดานกแร้งที่พบในไทยจริงๆครับมีขนลำตัวสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มหัวและคอเนี่ยมีขนบางๆนะครับ แร้งเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากกว่าที่เราคิดนะครับช่วยในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศได้เป็นอย่างดีครับช่วยกำจัดซากสัตว์ที่ตายแล้วทำให้ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีครับแต่ที่น่าเศร้าเลยนะครับคือปัจจุบันเนี่ยแร้งกลับหายไปจากป่าไทยมานานกว่า30ปีครับเนื่องจากถูกล่าและขาดแหล่งอาหารครับบอกเลยนะครับว่าถ้าวันหนึ่งแร้งหายไปหมดจากไทยเนี่ยระบบนิเวศก็จะเสียหายอย่างแน่นอนครับ หนึ่งสาเหตุที่พญาแร้งมีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆส่วนหนึ่งก็มาจากตัวน้องเองเนี่ยแหละครับด้วยความที่น้องเป็นนกที่ขยายพันธุ์ช้าเพราะมีวงจรชีวิตที่ยาวนานครับจะผสมพันธุ์ปีละครั้งและออกไข่ 1-2 ฟองต่อปีเท่านั้นครับใช้เวลาฟักไข่ 50-60 วันอีกด้วยแถมลูกที่เกิดออกมาเนี่ยจะดูแลตัวเองบินเองก็ไม่ได้ครับต้องมีพ่อแม่คอยดูแลสั่งสอนนาน 4-5 เดือนเลยนะครับแต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงและน่าเอาเป็นแบบอย่างก็คือแร้งเป็นสัตว์รักเดียวใจเดียวตลอดไปครับถ้าตัวหนึ่งตุยเนี่ยอีกตัวหนึ่งต้องใช้เวลาในการหาคู่ใหม่นานเลยแหละนี่คือสาเหตุหนึ่งนะครับว่าทำไมแร้งถึงเกิดขึ้นได้น้อยนั่นเองครับไม่น่าเชื่อว่าพญาแร้งเนี่ยจะลดลงอย่างมากในไทยครับเนื่องจากพญาแร้งเป็นนกที่อายุยืนมากๆเมื่อเทียบกับนกตัวอื่นโดยอายุเฉลี่ยจะอยู่ที่ 30-40 ปีแต่ถ้าเลี้ยงดีๆ50 ปีก็ยังไหวนะครับแถมศัตรูตามธรรมชาติเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีถึงอย่างนั้นนะครับเรื่องที่น่าเสียดายคือพญาแร้งกลับต้องสูญพันธุ์ไปด้วยฝีมือของมนุษย์ไม่อย่างนั้นเราคงได้เห็นน้องเติบโตและสิ้นอายุขัยลงได้อย่างอิสระไปแล้วครับ ปัจจุบันพญาแร้งเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองและใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งครับ ตามบัญชีแดงของ IUCN ไม่ใช่มีจำนวนลดลงแค่ในไทย แต่ทั่วโลกเนี่ยก็น้อยลงเรื่อยๆเช่นกันครับ เพราะงั้นเนี่ยหากพวกเราทุกคนไม่ล่าไม่บุกรุก และไม่ทำลายสัตว์ป่านะครับ ช่วยกันปกป้องเป็นหูเป็นตา สักวันเราก็จะได้เห็นพญาแร้งบินโฉบเหนือผืนป่าของไทย ได้อย่างอิสระอีกครั้งอย่างแน่นอนครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย